English for Student Book 3 Lesson 1บทที่1 Lesson 1บทที่1 Ant มด Ant มด Baby เด็กทารก Baby เด็กทารก Cake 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 Doll ตุ๊กตา Doll ตุ๊กตา Elephant ช้าง Elephant ช้าง Family ครอบครัว Family ครอบครัว Goat แพะ Goat แพะ เฮาส์บ้านเฮาส์บ้านไอศครีมไอ cream ีมไอศครีมไอ cream จาองจาองแคนการูจริงโจ้แคนการูจริงโจไลออนสิงโตไลออนสิงโตแมนผู้ชายแมนผู้ชายเนตตาขายเนตตาขายออซัวตัวผู้ออซัวตัวผูพินเข็มหมุดเข็มกลัดพินเข็มหมุดเข็มกลัด ควีนพะราชินีควีนพระราชินีแรดหนูแรดหนูชิปเรือชิปเรือโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์อมเบลลาร่มแอมเบลลาร่มภูเขาไฟภูเขาไฟวิกผมปลอมวิกผมปลอม X รสมาสวันคริสต์มาสควันคริสต์มาสโยโยลูกดิงโยโย่ลูกดิง zebra ม้าลาย z ิบ r a ม้าลายแค n นกระป๋องแค n นกระป๋องแผ่นกระทะแผ่นกระทะแวนรถตู้แวนรถตู้เพนปากกาเพนปากกาเฮนแม่ไก่เ็นแม่ไก่บี้พึ่งบีพึ่งฟรีต้นไม้ฟรีต้นไม้ฟรีอิสระได้เปล่าฟรีอิสระได้เปล่า บินทางขยะบินทางขยะซิกป่วยซิกป่วยซิกหนาติกหนาพิกหมูพิกหมูล็อกแม่กุญแจล็อกแม่กุญแจอกถุงเท้าอกถุงเท้าด็อกสุนัขด็อกสุนัขล็อกท่อนซุงล็อกท่อนซุงมูลดวงจันทร์มูลดวงจันทร์พูนสระว่ายน้ำ พูลสระว่ายน้ำฮัตกระท่อมฮัตกระท่อมคัพถ้วยกาแฟคัพถ้วยกาแฟบัสรถประจำทางบัสรถประจำทางบ u ัชแปร,แรงบ u ัชแปร,แรงบุชพุ่มไม้บุชพุ่มไม้พุชผลักพุชผลัก lesson 2บทที่2 lesson 2บทที่2 greeting ก,การทักทาย คลิชิงการทักทาย Hello สวัสดี Hello สวัสดี Hello, สสด Nice ดี Nice ดี See พบเห็น See พบเห็น to ด้วยกัน to ด้วยกันให้ Hi, สวัสดีให้ Hi, สวัสดี Glad ดีใจ Glad ดีใจ Meet พบ Meet พบ Morning ตอนเช้า Morning ตอนเช้า ไยดีสบายดีไยดีสบายดี thank you ขอบคุณ thank you ขอบคุณ afternoon ตอนบ่าย afternoon ตอนบ่าย evening ตอนเย็น evening ตอนเย็น goodbye ลาก่อน goodbye ลาก่อน again อีกครั้ง again อีกครั้ง good night ราตรีสวัสดิ์ good night ราตรีราตรีสวัสดิ์ด English for student book 3 lesson บ 3. 3บทที่3 lesson 3บทที่3 introduction การแนะน,น,นํา introduction การแนะนําคําอิเข้ามาคําอินเข้ามา this นี่ this นี่ please โปรดกรุณา please โปรดกรุณา new ใหม่ new ใหม่ student นักเรียน student นักเรียน friend เพื่อน friend เพื่อน name ชื่อ นมชื่อประถมชั้นประถมประถมชั้นประถม that นั่น that นั่น woman ผู้หญิง woman ผู้หญิง miss นางสาว miss นางสาว teacher ครู teacher ครู girl เด็กผู้หญิง girl เด็กผู้หญิง boy เด็กผู้ชาย boy เด็กผู้ชาย English for student book Lesson 4บทที่4 l e เล o n 4บทที่4 b o บอร่างกายบอดีร่างกายเ a d ศีรษะเ a d ศีรษะอ y e ตา e y e ตาเอีหูเอียหูโนสจมูกโนสจมูก e นคคอ e นคคอม o u t h ปากม o u t ์ปาก แขน arm, แขน hand, มือ hand, มือ leg, ขา leg, ขา foot, เท้า foot, เท้า h a v e มี h a v e มี has, มี has, มี long, ยาว long, ยาว short, สั้น short, สั้น Lesson 5บทที่5้าเล o n 5บทที่ห n u m b e เจําจำนวน Number ร์จำนวนศูนย์หนึ่งสองสามสี่้าหกเจ็ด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  15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 30 30 40 40 50 50 there ที there ่นั่น there ที่นั่น there is me there is me there are me there are me here ที here ่นี่ here ที่นี่ count นับ count นับ this เหล่านี้ this เหล่านี้ โดสเหล่านั้นโดสเหล่านั้นฮาเมนี่จำนวนเท่าไรฮาร์เมนนี่จำนวนเท่าไรคารถยนต์คารถยนต์เบิร์ดนกเบิร์ดนกบุ๊กหนังสือบุ๊กหนังสือรุ่นเลอร์ไหม้บรรทัดรุ่นเลอ่อไม้บรรทัดเพนซิลดินสอเพนซิลดินสอฟลอเวอร์ Flower, ดอกไม้ฟลอเวอร์ Flower, ดอกไม้เคนเดลเทียนเคนเดลเทียนออรเรนต์ส้มออเรนต์ คีย์กุญแจคีย์กุญแจบอลลูกบอลบอลลูกบอลเซอร์เคิลวงกลมเซอร์เคิลวงกลมแทร็องเกิลสามเหลี่ยมแทร็องเกิลสามเหลี่ยมสแควร์สี่เหลี่ยมจัตุรัสสแควร์สี่เหลี่ยมจัตุรัสล s s อนซิบทที่หกล s s o n ซบทที่หกฮาวส์บ้านฮาส์ House, บ้านบไซเคิลรถจัก,กรยานบไซเคิลรถจัก,กรยานฟาเตอร์ Father, พ่อฟา t เ e อร์ Father, พ่อ mother แม่ mother แม่ sister พี่สาวน้องสาว sister พี่สาวน้องสาว brother พี่ชายน้องชาย brother พี่ชายน้องชาย son ลูกชาย son ลูกชาย daughter ลูกสาว daughter ลูกสาว grandmother ย,ยาย กลนมาเตอร์ mother, ย่ายายแกลนฟาเตอร์ father, ปู่ตาแกลนฟาเตอร์ father, ปู่ตาอังเคอลุงอาหรือหน้าชายอังเคลุงอาหรือหน้าชายอันทป้าอาหรือหน้าสาวอันทป้าอาหรือหนาา้าสาวทอยของเล่นทอยของเล่นคายใจดีคายใจดีกูดดีกู Good, ดดีดูทำดูทำ ด่าส์ทำด่าสทำ parents พ่อแม่ parents พ่อแม่ h o w w o r k งานบ้าน h o w w o r k งานบ้าน h o w w i f e แม่บ้าน h o w w i f e แม่บ้าน bedroom ห้องนอน bedroom ห้องนอน living room ห้องนั่งเล่น living room ห้องนั่งเล่น kitchen ห้องครัว kitchen ห้องครัว bathroom ห้องน้ำ bathroom ห้องน้ำ wash ล้างซัก wash ล้างซัก cook ทำอาหาร cook ทำอาหาร clean ทำความสะอาด clean ทำความสะอาด sweep กวาด sweep กวาด floor พื้น floor พื้น dish จาน dish จาน other อื่นอื่น other อื่นอื่น clothes เสื้อผ้า clothes เสื้อผ้า water น้ำรดน้ำ water น้ำรดน้ำ plant พืช plant พืช feed ให้อาหารสัตว์ feed ให้อาหารสัตว์ animal สัตว์ animal สัต, iron, ตว์ iron เตารีดรีดผ้า iron เตารีดรีดผ้า cut ตัด cut ตัด glass หญ้ glass, า glass หญ้า read อ่าน read อ่าน newspaper หนังสือพิมพ์ newspaper หนังสือพิมพ์ walk เดิน walk เดิน ยสนามหญ้ายสนามหญ้า listen to ฟัง listen to ฟัง radio วิทยุ radio วิทยุ watch ดู watch ดู television โทรทัศน์ television โทรทัศน์ play เล่น play เล่น with ด้วยกับ with ด้วยกับ home บ้าน home บ้าน help ช่วยเหลือ help ช่วยเหลือ lesson 7 e v e n บทที่7 เลสันเซเว่นบทที่เจ็ดคลาส m ห้องเรียนคลาส m ห้องเรียนแบ็ Black board, กบอร์ดกระดานดำแบ็ Black board, กบอร์ดกระดานดำพิกรูปภาพพิกรูปภาพแม p แผนที่แม p แผนที่ clock นาฬิกา clock นาฬิกาแช่เก้าอี้แช่เก้าอี้เดสก์โต๊ะเรียนเดสก์ ต๊ะเรียน table โต๊ะ table โต๊ะเพนปากกาเพนปากกาเพนซิลดินสอเพนซิลดินสอโน้ตบุ๊กสมุดโน้ตบุ๊กสมุดบรูมไม้กวาดบรูมไม้กวาดวินโดว์หน้าต่างวินโดว์หน้าต่างดอประตูดอประตูอิเลเซอร์ยางลบอิเลเซอร์ยางลบ แวที่ไหนแวที่ไหนอินในอินในออนบนออนบนอันเดอร์ใต้อันเดอร์ต้อินฟอนทอฟข้างหน้าอินฟอนทอฟข้างหน้าบีไฮข้างหลังบีไฮข้างหลังบีทวีนระหวางบีทวีนระหว่างอิเล็กทริกแฟนพัดลมอิเล็กทริกแฟนพัดลมเซลลิงเพดานเซลลิงเพดาน row tell row tell